เปิดรายได้ยี่ห้อปลากระป๋องรายได้ดีแค่ไหน ปลากระป๋องยอดฮิตนะคะ ขวัญใจคนไทยอยู่คู่บ้านคู่กายช่วงสิ้นเดือนค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าปลากระป๋องเนี่ยเป็นของกินที่มีติดไว้ทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกแล้วก็รังสรรค์ได้หลากหลายเมนูนั่นเองค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะยังขึ้นแท่นเป็นผู้ส่งออกปลากระป๋องนะคะ เป็นอันดับที่สองของโลกค่ะ เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอีกด้วยค่ะ ในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คิดเป็นมูลค่าเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดรายได้ยี่ห้อปลากระป๋องนะคะ ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยทำรายได้ไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยนะคะ ปลากระป๋องโรซ่าและไฮคิวค่ะ จากบริษัทไฮคิวผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะคะ ผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบหก ล้านบาทค่ะ กำไรอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท อันดับที่สองนะคะ ได้แก่ปลากระป๋องสามแม่ครัวค่ะ จากบริษัทรอยัลฟู้ดจำกัดนะคะ ผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ กำไรอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับที่สามนะคะ ได้แก่ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนั่นเองค่ะ จากบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนนะคะ ผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรายได้รวมนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ กำไรอยู่ที่ สิบสาม ล้านบาทค่ะ และอันดับที่สี่นะคะ ปลากระป๋องมงกุฎทะเลนั่นเองค่ะ จากบริษัทนอติลุสฟู้ดประเทศไทยจำกัดนะคะ ผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ กำไรอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านบาท ต้องบอกเลยนะคะว่าปลากระป๋องเนี่ยช่วงนี้มาแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วนั่นเอง บีบมะนาวหน่อยใส่พริกหน่อยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะชอบกินปลากระป๋องยี่ห้อไหนกันบ้าง มาแชร์กันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะโบต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของทุกๆบริษัทนะคะ แล้วก็จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะโบจะพาทุกคนไปเปิดรายได้แบรนด์อะไรบ้างต้องคอยติดตามกันค่ะ